สั่งขนมมาจากโตเกียว เปิดออกมา เป็นทามาก็อตจิพาราไดซ์ได้ไง นี่คือกล่องขนมญี่ปุ่นที่เรากินหมดไปแล้ว จะทิ้งกล่องก็เสียดายนะคะ เพราะว่าแพ็กเกจของขนมญี่ปุ่นเขาน่ารักมากเลย แล้วดูดีไซน์ข้างในก็เรียบหรูดูดีมากๆเลยค่ะ จะทิ้งไปก็เสียดายนะ เราก็เลยลองเอาทามาก็อตจิพาราไดซ์มาใส่ลงไป ได้ครบสี่อันพอดีเลยค่ะ และคิดว่าจะเอาผ้าสักหลาดมาบุข้างในนี้ให้มันนุ่มขึ้นนะคะ ฝากเป็นหนึ่งไอเดียสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเก็บทามาก็อตจิและไม่รู้ว่าจะเก็บในไหน อันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังเป็นการ reuse เพื่อลดโลกร้อนด้วยนะ อ้อ ถ้าใครจะเอามาเก็บทามาก็อตจิไว้นานๆ อย่าลืมใส่ซองกันชื้นเข้าไปด้วยนะคะ เท่านี้ทามาก็อตจิของเพื่อนๆ ก็จะเป็นระเบียบและก็รักโลกไปด้วยค่ะ ฝากเป็นหนึ่งไอเดียในการเก็บทามาก็อตจิด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆเก็บทามาก็อตจิกันแบบไหน มาแชร์ไอเดียกันในคอมเมนต์ได้นะคะ